ประตูตรงนี้เป็นประตู UPVC นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เงามากเลยครับท่านผู้ชม เห็นแม้กระทั่งหน้าผมเลยนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวมากเลย ถ้าเป็นผมผมก็เลือกห้องนี้นะครับ เพราะว่าผม ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่ชอบออกมาแล้วก็เจอในส่วนของ ห้องโถงนะครับ บางทีมีแขกมาอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่อยากเดินผ่านหน้าผ่านตาแขกนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มาก channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านต่างๆ หาผู้รับเหมาสร้างบ้านแล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับแขกนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยอีกแล้ว มาอยู่ณบ้านของคุณพิพัฒน์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพิพัฒน์เป็นอย่างสูงเลย ที่เรียกใช้บริการช่างสุเทพไม้แบบนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของช่างสุเทพไม้แบบอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวผลงานช่างสุเทพไม้แบบให้ดูนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ หลังคา3 step นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะครับ100 ตารางเมตรนะครับ จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับมีความกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 12 เมตร 50 เซนติเมตร เรามาดูในส่วนของแต่ละล็อกนะครับว่ามีขนาดความกว้างเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้านะครับล็อกนี้ 4 เมตรนะครับ4 เมตรนะครับ ในส่วนของระเบียงครับจะยื่นออกมาจากตัวบ้าน 2 เมตรนะครับ ถัดไปก็เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ3 เมตร 50ถัดไปก็เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ3 เมตร 50แล้วก็ ด้านหลังสุดก็3 เมตร 50นะครับ ก็รวมเป็น 12 เมตร 50เซนติเมตรนะครับ เรามาดูในส่วนของ texture ด้านหน้านะครับ การตกแต่งด้านหน้าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามสไตล์ของช่างสุเทพเลยนะครับ เสาระเบียงนะครับ ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วกรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ หินแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่ 3 ต้นนะครับที่ตกแต่งนะครับ ตกแต่งครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นปูนฉาบเรียบนะครับ ทาสีเทานะครับ แล้วก็ตกแต่งขอบกระเบื้องด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรอ้อมเสาเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของความสูงของตัวบ้านนะครับ ก็ระเบียงสูงจากพื้นอยู่ที่ 40เซนติเมตรนะครับ ตัวบ้านสูงจากพื้นอยู่ที่ 50เซนติเมตรระเบียงกับตัวบ้านห่างกันอยู่ที่ 10เซนติเมตรนะครับ ก็ตัวบ้านสูง 50 ระเบียง 40 นะครับ เรามาดูในส่วนของช่องแสงของตัวบ้านนะครับ ก็ดูตั้งแต่ในส่วนของประตูเลยนะครับ เป็นประตูทางเข้าในส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องใจกลางตัวบ้าน ห้องที่จะเชื่อมโยงไปยังในแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านนะครับ ประตูตรงนี้ก็มีขนาดความยาวอยู่ที่2เมตร40นะครับ สูง2เมตร25เซนติเมตร เป็นประตูอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียวนะครับ กระจกใสตัดเขียว ก็มีมุ้งลวดให้พร้อมนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับรางล่างนะครับ ก็เลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ ส่วนด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ จะเลื่อนไม่ได้เป็นบาน fix นะครับ เป็นช่องแสงนะครับ ถัดมาครับเป็นช่องแสงของห้องนอนห้องที่1นะครับ เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำนะครับ กระจกใสตัดเขียวเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหน้าต่างบานยาวครับ เป็นหน้าต่างบานโชว์ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งครับ กระทุ้งข้างนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 55เซนติเมตรสูง1เมตร75เซนติเมตรนะครับ มีอยู่ 2 ช่องนะครับ เป็นทั้งช่องแสงแล้วก็เป็นทั้งหน้าต่างบานโชว์นะครับของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ เราดูในส่วนของระเบียงกันก่อนเลยนะครับเป็นฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับ ก็บ้านนี้เป็นบ้านโทนสีน้ำเงินเทานะครับตัวบ้านสีฟ้าอมเทานะครับส่วนฐานบ้านจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ในส่วนของตรงนั้นจะเป็นเหล็กตกแต่งนะครับขนาด4คูณนิ้วครึ่งนะครับก็เป็นลายเซ็นเป็น signature ของช่างสุเทพเลยนะครับในส่วนของระเบียงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่8คูณ2เมตรนะครับเป็นระเบียงม้านั่งนะครับเป็นม้านั่งโครงเหล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นแล้วก็พนักพิงเป็นในส่วนของไม้เทียมนะครับ ในส่วนของบันไดนะครับก็จะมีบันไดอยู่3ขั้นจมูกบันไดอลูมิเนียมนะครับผิวเงานะครับก็มีอยู่ทุกขั้นเลยนะครับในส่วนของจมูกบันไดนะครับในส่วนของพื้นบันไดก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับลายหินนะครับขนาด40คูณ40นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับ ยาว8เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นม้านั่งนะครับระเบียงม้านั่งนะครับ เรามาดูในส่วนของเหล็กโครงเหล็กของม้านั่งนะครับว่าเป็นโครงเหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับเป็นเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้วนะครับ ทาสีดำนะครับพนักพิงจะเป็นไม้เทียมนะครับหนาประมาณ20มิลเลยนะครับ20มิลนะครับเป็นพื้นไม้เทียมนะครับ นำมาใช้เป็นพนักพิงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นม้านั่งก็เป็นไม้เทียมเช่นเดียวกัน20มิลเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือ detail ของม้านั่งนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กตกแต่งนะครับเหล็กตกแต่งในส่วนของหน้าบ้านนะครับ เป็น texture ของหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ เหล็กกล่องก็พูดไปแล้วนะครับ4คูณนิ้วครึ่งนะครับ ฝ้าชายคานะครับเป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับอยู่รอบบ้านเลยนะครับ สมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนี้สามารถที่จะทนน้ำทนไฟทนฝนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ระแนงเหล็กกล่องนะครับ ระแนงเหล็กกล่องทาสีดำนะครับเป็นระแนงฝ้านะครับ ที่เห็นสีดำๆนั่นนะครับเป็นระแนงเหล็กกล่องนะครับ ด้านนอกนะครับจะเป็นเหล็กกล่อง2คูณนิ้วเหล็กด้านในเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ ก็รอบระเบียงเลยนะครับ รอบระเบียงเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ บ้านค่อนข้างที่จะแคบนะครับท่านผู้ชมอาจจะรีวิวได้ไม่ค่อยกว้างนะครับ ก็ลึกตรงนี้ครับ12เมตร50นะครับรวมกับระเบียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ลืมให้ดูนะครับในส่วนของโคมไฟกิ่งครับโคมไฟเสานะครับก็เป็นโคมไฟกิ่งสองบนล่างนะครับ อันนี้ก็ที่ผมรีวิวตอนต้นรายการนะครับเป็นกระเบื้องลาย หินแม่น้ำนะครับหินธรรมชาตินะครับนี่ครับเป็นกระเบื้องครับไม่ใช่หินจริงนะครับ แล้วก็ตัดด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ8เซนติเมตร ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นปูน ฉาบเรียบนะครับทาสีเทานะครับ สีเทานะครับแต่ก็ยังมีบัวปูนคาดนะครับรอบเสาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือการตกแต่งเสาของบ้านหลังนี้นะครับ มีอยู่3ต้นนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับของระเบียงนะครับเป็น พื้นกระเบื้องขนาด40 x 40 เซนติเมตรนะครับ ลายไม้นะครับเป็นกระเบื้องลายไม้ขนาด40 x 40 ผิวเซรามิกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นระเบียงกันตกนะครับระเบียงกันตกเป็นเหล็กกล่อง2คูณนิ้ว2คูณนิ้ว อันนี้คือนิ้วคูณนิ้วทาสีดำนะครับ มีอยู่2ด้านนะครับเป็นระเบียงกึ่งระเบียงกึ่งมานั่งนะครับ อันนี้คือ texture ของ ผนังหน้าบ้านนะท่านผู้ชม ก็เป็นลายเซ็นของช่างสุเทพเลยนะครับไม้ฝาเทียมนะครับเข้ามุม45องศานะครับทาสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำอะคริลิกนะครับเพราะว่าไม้ฝาเทียมจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากซีเมนต์นะครับดังนั้นจึงต้องใช้สีน้ำนะครับในการทานะครับ อันนี้เป็นบัวปูนขนาด8เซนติเมตรนะครับ ตกแต่งตามประตูนะครับหน้าต่างนะครับ ตามผนังเลยนะครับเป็นบัวผนังเลยนะครับ ก็สลับกับไม้ฝานะครับแล้วก็ ปูนฉาบเรียบนะครับ อันนี้เป็นสีเทานะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผนังสีเทานะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับเป็นหน้าต่างช่องแสงของห้องนอนห้องที่1นะครับ เรามาดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็เป็นฝ้าหลุม2 step นะครับ step ละ15เซนติเมตรนะครับก็รวมเป็น30เซนติเมตรนะครับในส่วนความลึกของหลุมนะครับ มีในส่วนของรายละเอียดของโคมไฟนะครับมีอยู่2แบบนะครับก็คือโคมไฟแขวนอยู่กลางหลุมอยู่กลางฝ้านะครับแล้วก็โคมไฟดาวไลท์ LED นะครับ4นิ้วอยู่2ฝั่งเลยนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดินขึ้นมาก็จะอยู่ตรงติดกับประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับ สวิตช์ตรงนี้ควบคุมในส่วนของโคมไฟดาวไลท์โคมไฟกิ่งตกแต่งเสาหน้าบ้านนะครับแล้วก็โคมไฟแขวนนะครับโคมไฟช่อนะครับ เรามาดูส่วนของไฟกันบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โคมไฟตรงกลางนี้ก็อยู่ในงบเช่นเดียวกันนะครับ 1,200,000 บาทนะครับเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ นี่นะครับนี่ครับตอนกลางคืนจะสวยงามมากครับ โอเคครับท่านผู้ชมต่อไปดูส่วนของ ห้องโถงกันบ้างนะครับประตูก็เป็นประตูรางล่างครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องโถงนี้มีขนาดอยู่ที่5เมตร50เซนติเมตรคูณ4เมตรนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับก็คือช่องแสงของหน้าต่างนะครับบานเลื่อนขนาดเมตร30สูงเมตร35นะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ แล้วก็แถมมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับ เป็นช่องแสงของหน้าต่างกับช่องแสงของประตูนะครับที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ผนังก็เป็นผนังสีฟ้านะครับ สีฟ้าอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะจะเห็นชัดๆนะครับ ผนังสีฟ้าอ่อนนะครับอันนี้คือในส่วนของห้องโถงนะครับ ในส่วนของพัดลมก็จะไม่อยู่ในงบ1.2 ล้านนะครับ อันนี้เป็นส่วนต่างที่เจ้าของบ้านสั่งเพิ่มนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟครับจะอยู่ตรงประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้านะครับนี่ครับ ควบคุมในส่วนของโคมไฟ ดาวไลท์ของฝ้าแล้วก็โคมไฟแขวนของฝ้านะครับท่านผู้ชมตามลงมาก็เป็นปลั๊กนะครับปลั๊กใช้สอยนะครับ เป็นปลั๊กกราวนะครับ1คู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราดูในส่วนของฝ้ากันก่อนนะครับเพราะว่าเราเปิดไฟแล้วนะครับ ก็เป็นฝ้าหลุม2 step อีกแล้วนะครับ step ละ15เซนติเมตรนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นฝ้าหลุมประมาณนี้นะครับมีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับอยู่ตามมุมของฝ้าทั้ง4มุมเลยนะครับ ก็มีโคมไฟแขวนนะครับเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูส่วนของด้านล่างกันต่อนะครับก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60x60 นะครับ ลายไม้นะครับสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของขอบพื้นนะครับในส่วนของขอบพื้นจะเป็นบัวพื้นนะครับ PVC ลายไม้นะครับสีน้ำตาลนะครับ นี่เป็น PVC ลายไม้นะครับ ก็ตกแต่งทุกห้องเลยนะครับทุกฟังก์ชันของตัวบ้านเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนห้องที่1ฟังก์ชันห้องนอนที่2แล้วก็ ห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ฟังก์ชันห้องนอนห้องที่3นะครับจะรวมกันอยู่ด้านหลังเลยนะครับ ห้องนอนที่3นี่ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวกับห้องอื่นครับเพราะว่า จะมีประตูกั้นนะครับ ระหว่างห้องโถงนะครับ เราดูส่วนของห้องนอนห้องแรกกันก่อนนะครับเราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยเป็นประตูลายโมเดิร์นสีน้ำตาลนะครับวงกบผมก็เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นสีน้ำมันเงานะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูวงกบใกล้ๆนะครับ เป็นวงกบประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นลายของบานประตูนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับเขาควายนะครับสแตนเลสอย่างดีนะครับท่านผู้ชมจับแล้วแน่นมือมากเลยครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะครับค่อนข้างที่จะมีความ โปร่งโล่งนะครับเพราะว่ามีช่องแสงอยู่2ด้านเลยนะครับก็คือช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนกับช่องแสงของหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตร 50นะครับห้องนอนห้องที่1นะครับ หน้าต่างก็ละเอียดเดียวกันนะครับเมตร 30 คูณเมตร 35นะครับ ผนังสีฟ้านะครับ อันนี้คือภาพรวมของห้องนอนห้องที่1นะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นก็ยังเป็นพื้นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงนะครับ ตามขอบของพื้นก็เก็บด้วยบัวพื้นนะครับ PVC นะครับลายไม้นะครับ สูงประมาณ10 เซนติเมตรนะครับ งานเนียบมากครับท่านผู้ชม เรามาดูหน้าต่างบานกระทุ้งกันนะครับ เป็นบานกระทุ้งข้างนะครับ ก็จะมีมุ้งลวดครับอยู่ด้านในตัวบ้านนะครับ อันนี้คือที่จับนะครับ ก็มันติดล็อกอยู่นะครับท่านผู้ชม ติดล็อกอยู่ครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ บิดมันนะครับ นี่ครับ นี่มุ้งลวดนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระทุ้งข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กระทุ้งออกไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่4โคมและโคมไฟซาลาเปา1โคมอยู่กลางฝ้านะครับ เป็นสีได้3สีนะครับ ปลั๊กใช้สอยก็มีอยู่ตรงนี้นะครับจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นปลายเตียงนะครับเพราะว่ามีช่องเสียบทีวีให้ด้วยนะครับและมีปลั๊ก3ตาให้ด้วย1คู่นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับในส่วนของห้องนอนนะครับ ตามลงมาก็มีปลั๊กใช้สอยให้อีกนะครับ1คู่นะครับ แล้วก็มีปลั๊กหัวเตียงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแผนให้ดูนะครับ ปลั๊กหัวเตียงทางนู้นนะครับ ตรงนี้อีก1คู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องนอนห้องที่1นะครับห้องนอนห้องที่2ห้องที่3ก็รายละเอียดเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เดินออกมาก็จะเจอฟังก์ชันในส่วนห้องโถงก่อนนะครับ ห้องนอนที่2รายละเอียดเดียวกันนะครับตั้งแต่ประตูไปจนถึงในส่วนของภายในนะครับแต่เพียงแต่ว่าห้องนอนห้องที่2มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวก็คือหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ รายละเอียดเดียวกันนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งนะครับทาสีน้ำตาลน้ำมันเงานะครับ เงางามเลยนะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับในส่วนของประตูนะครับแล้วก็วงกบนะครับ เข้าไปนะครับท่านผู้ชมขนาด4คูณ3เมตร50ห้องนอนห้องที่2นะครับขนาดเดียวกัน เพียงแต่ว่าช่องแสงมีอยู่ด้านเดียวแต่ก็ยังโปร่งโล่งนะครับเพราะว่าในส่วนของผนังเป็นโทนสีสว่างคือสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ดูภาพรวมกันนะครับ หน้าต่างก็เป็นสเปคเดียวกันเมตร30คูณเมตร35นะครับ บานเลื่อนนะครับสลับซ้ายขวาแล้วก็แถมมุ้งลวดให้ด้วยนะครับในงบ1.2 ล้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลายเตียงนะครับมีปลั๊กเสียบ ไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เสียบทีวีนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ตรงประตูนะครับตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ลืมรีวิวในส่วนของเบเกอร์แอร์นะครับอันนี้เบเกอร์แอร์ก็แถมให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับช่างแอร์มาก็ติดตั้งแค่แอร์อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีปลั๊กใช้สอยนะครับอยู่ตรงด้านล่างนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีปลั๊กหัวเตียงให้อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้คือปลั๊กหัวเตียงนะครับมีอยู่หนึ่งจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหัวเตียงนะครับ ดูภาพรวมห้องนอนห้องที่2กันนะครับ รายละเอียดฝ้าก็เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับห้องนอนห้องที่3แล้วก็ห้องครัวห้องน้ำนะครับ ก็เดินออกมาเจอในส่วนของโถงอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของห้องโถงแล้วก็ห้องครัวห้องน้ำห้องนอนที่3จะมีประตูกั้นนะครับ เป็นประตูสเปคเดียวกันกับห้องนอนเลยนะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้อง เช่นเดียวกันนะครับขนาด60 x 60นะครับในส่วนของกระเบื้องปูพื้นนะครับสวิตช์เปิดปิดไฟก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับของประตูนะครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับแล้วก็มีปลั๊กให้อยู่ตรง พื้นนะครับ1คู่นะครับเป็นปลั๊กกราว3ตานะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องครัวนะครับห้องครัวนี่มีขนาดอยู่ที่4 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับตกแต่งประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องผิวเซรามิกนะครับเป็นกระเบื้องดินเผานะครับนี่นะครับ เป็นดินเผามีการลบมุมนะครับ ก็เป็นกระเบื้องขนาด60 คูณเมตร 20นะครับหน้าเคาน์เตอร์ก็กว้างเท่ากับกระเบื้องเลย60นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สกับ hood ดูดควันนะครับจะไม่รวมอยู่ในงบนะครับอันนี้เจ้าของบ้านเป็นคนจัดการเองนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเตาแก๊สนะครับ ก็มีซิงค์ล้างจานนะครับอยู่2หลุมนะครับซิงค์ล้างจานสแตนเลสนะครับอย่างดีเลยนะครับ มีก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็มีที่พักจานนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับงบละ2นะครับในยุคที่วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างขึ้นราคานะครับโดยเฉพาะเหล็กนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับล้านสอง อันนี้เป็นหน้าบานนะครับในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นบานซิงค์เตาแก๊สนะครับ บานซิงค์ถังแก๊สนะครับ อันนี้เป็นบานซิงค์เดี่ยวนะครับบานซิงค์ PVC บานซิงค์ คู่นะครับ PVC นะครับเอาไว้ maintenance ในส่วนของ ซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็เก็บข้าวของได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ P-tap แล้วก็สะดือนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ท่อน้ำดีนะครับแล้วก็มี stop valve ให้นะครับ อันนี้เป็น stop valve นะครับ ท่อน้ำดีนะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของใต้เคาน์เตอร์นะครับ ด้านนี้จะไม่มีอะไรไว้เก็บข้าวของนะครับเป็นบานซิงค์เดี่ยวนะครับ ข้างในก็ยังทาสีให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมทาสีฟ้าเช่นเดียวกันกับผนังเลยนะครับ แล้วก็ปูพื้นให้ด้วยนะครับกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับ ข้างในครับอันนี้คือข้างในของเคาน์เตอร์นะครับ แล้วดูในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์นะครับก็เป็นกระเบื้องขนาด30 x 60นะครับ ลายสีน้ำตาลนะครับประมาณนี้นะครับ ลายประมาณนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ในส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนก็เป็นลายเดียวกันกับหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ นี่คือกระเบื้องกันเปื้อนนะครับ ในส่วนของมุมกระเบื้องก็เก็บด้วยคิ้ว PVC นะครับสีขาวนะครับ ผนังเป็นสีฟ้านะครับ โคมไฟก็มีอยู่4โคมนะครับ5โคมครับท่านผู้ชมขออภัยครับโคมไฟดาวไลท์ LED นะครับตรงนี้มีอยู่3โคม ตรงนี้มีอยู่2โคมนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ แล้วก็มีช่องแสงให้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงโถงทางเดินครับเป็นในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ หลังบ้านนะครับ โถงตรงนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่1.30 เมตรนะครับ มีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับตรงนี้ ให้ด้วยนะครับเป็นช่องแสงของห้องครัวนะครับ นี่คือโถงทางเดินนะครับ ออกไปยังหลังบ้านครับ ประตูตรงนี้เป็นประตู UPVC นะครับอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเงามากเลยครับท่านผู้ชมเห็นแม้กระทั่งหน้าผมเลยนะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับ นี่คือประตูออกไปยังหลังบ้านนะครับ ก็มีบันไดให้ด้วยครับในส่วนของหลังบ้านก็มีบันไดให้เช่นเดียวกันนะครับบันได3ขั้นนะครับ จมูกบันไดอลูมิเนียม ชนิดเงานะครับ อยู่3ขั้นนะครับสูง50เซนติเมตรนะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งเช่นเดียวกันนะครับ วงกบไม้เนื้อแข็ง เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนกันก่อนนะครับก่อนไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องนอนจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่กับในส่วนของห้องครัวห้องนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวมากเลย ถ้าเป็นผมผมก็เลือกห้องนี้นะครับเพราะว่าผม ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับไม่ชอบออกมาแล้วก็เจอในส่วนของ ห้องโถงนะครับบางทีมีแขกมาอย่างเงี้ยครับก็ ไม่อยากเดินผ่านหน้าผ่านตาแขกนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ตอบโจทย์สำหรับผมมากเลยนะครับ ขนาดก็80สูง2เมตรนะครับ ประตูไม้อัดลายโมเดิร์นสีน้ำตาลเข้มนะครับแต่วงกบเข้มกว่านะครับเข้มเกือบดำเลยนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายสแตนเลสอย่างดี นะครับ ใช้ได้นานใช้ได้เป็น10 ปีนะครับ ขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50ครับห้องนี้เล็กสุดนะครับ ก็มีหน้าต่างอยู่2ด้านเลยนะครับเป็นช่องแสงของห้องนอนห้องที่3นะครับ ก็มีความปลอดโปร่งโล่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีในส่วนของหน้าต่าง2ด้านแล้วก็ผนังเป็นโทนสีสว่างคือสีฟ้านะครับก็ผนังสีฟ้าทั้งหลังเลยนะครับ รายละเอียดในส่วนของปลั๊กสวิตช์ครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมของห้องนอนห้องที่3นะครับ ขนาดหน้าต่างก็เมตร30คูณเมตร35นะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัมสับเรียบโปรไฟล์ดาวไลท์ LED 4 นิ้ว4โคมนะครับแล้วก็โคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับเปลี่ยนสีได้3สีนะครับในส่วนของไฟซาลาเปานะครับ ต่อไปครับเราดูส่วนของห้องน้ำรวมนะครับมีห้องเดียวนะครับเพราะว่าบ้านนี้เน้นห้องนอนนะครับ เน้นห้องนอนนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเดินผ่านให้ดูนะครับตอนรีวิวประตูทางลงนะครับ มีขนาดอยู่ที่2เมตร50คูณ2เมตรนะครับ รายละเอียดแต่ประตูเลยเป็นประตู UPVC นะครับ ก็มีช่องแสงนะครับเป็นช่องของกระจกพ่นฝ้านะครับเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เจาะช่องลมให้ด้วยนะครับในส่วนของประตูนะครับเจาะช่องลมให้อยู่ด้านใต้นะครับ ขนาด70สูง2เมตรนะครับในส่วนของประตูห้องน้ำรวมนะครับ ในส่วนของสวิตช์จะอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าป้องกันไฟดูดไฟช็อตนะครับสวิตช์แล้วก็ในส่วนของเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เปิดเข้าไปครับท่านผู้ชมในส่วนของห้องน้ำรวมก็จะลดระดับนะครับในส่วนของพื้นนะครับห้องน้ำครับต่างกันอยู่ที่5เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเข้ามาก็จะเจอโซนแห้งก่อนเลยนะครับ โซนแห้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนเปียกก็จะลดระดับอีกหนึ่ง step นะครับจากโซนแห้งนะครับ ขนาดประมาณ3เซนติเมตรนะครับทางนู้นจะดูสูงนะครับแล้วก็จะ slope ลงมานะครับ slope ลงมานะครับเพื่อที่จะไหลนะครับ ไปในส่วนของ floor drain นะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับที่อยู่ตรงมุมห้องนะครับ กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ กระเบื้องผิวหยาบขนาด30คูณ60นะครับ สีลายไม้นะครับลายไม้ ก็มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับด้วยการลดระดับแล้วก็ เพิ่มฉาบปูนนะครับ ป้องกันน้ำกระเซ็นนะครับไปเปียกในส่วนของโซนแห้งนะครับ ฉาบปูนก็กรุด้วยกระเบื้องเซรามิกนะครับ ขนาด60คูณ30เช่นเดียวกันนะครับบุในแนวนอนนะครับ ลวดลายของกระเบื้องก็ตามนี้เลยนะครับ งัดตามมุมของ ฉาบปูนก็เก็บด้วย คิ้ว PVC สีขาวนะครับ นี่คือคิ้ว PVC นะครับ สีขาว ส่วนเปียกก็มี rain shower hand shower อันนี้ก็อยู่ในงบ1.2 ล้านเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็เช่นเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้คือการตกแต่งในส่วนของ โซนอาบน้ำนะครับโซนเปียกนะครับ กระเบื้องก็ประมาณนี้นะครับลาย ตารางลายตามหมากรุกนะครับหมากฮอตนะครับ ก็เป็นกระเบื้อง ผิวเซรามิกนั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าลายแตกต่างกันนะครับ ตกแต่งประมาณนี้นะครับลายกระเบื้องนะครับ คาดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระเบื้องของ ผนังห้องน้ำนะครับก็ บุตั้งแต่พื้นไปถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ เป็นกระเบื้องขนาด60 คูณ 30 บุในแนวนอนนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกสีขาวสลับกับกระเบื้องลายประมาณนี้นะครับ แล้วก็สลับกับกระเบื้องผิวสีขาวไปจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ฝ้าก็มีในส่วนของโคมไฟดาวไลท์อยู่2โคมนะครับ ในส่วนของฝ้าก็เป็นยิปซัมฉาบเรียบกันชื้นนะครับเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ ดาวไลท์นี่มีขนาดอยู่ที่4 นิ้วนะครับ LED นะครับ ก็มีช่องระบายอากาศด้วยนะครับเป็นช่องแสงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำกระจกพ่นฝ้านะครับบานกระทุ้งนะครับแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของช่องแสงแล้วก็ช่องระบายอากาศระบายกลิ่นนะครับ เราดูในส่วนของโซนแห้งกันนะครับ เป็นในส่วนของ จุดสุดท้ายนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ ก็มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าชนิดขาตั้งนะครับ โถสุขภัณฑ์นะครับแบบทูพีซถังน้ำโถนั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถังน้ำโถนั่งนะครับ นี่มาดูลายเซ็นของช่างสุเทพนะครับทบวางของนะครับ ขนาด20 เซนติเมตรนะครับกว้าง20นะครับ เอาไว้วางในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าแจกันดอกไม้อุปกรณ์ อาบน้ำนะครับได้หมดเลยนะครับ กระจกเงานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้แล้วก็เรียกใช้บริการช่างสุเทพไม้แบบนะครับให้มาสร้างบ้านนะครับหลังนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากร้านช่างสุเทพไม้แบบ ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะสร้างบ้านก็เรียกใช้บริการได้นะครับช่างสุเทพไม้แบบนะครับผมจะแปะหมุดนะครับไว้ อยู่ตรงคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าใต้คลิปนะครับตรง description นะครับติดต่อช่างไปได้เลยนะครับตามที่ผมแปะหมุดไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ